ผมรู้สึกดีใจมากเลยครับโครงการ To be number one เป็นโครงการที่ให้โอกาสครับ ให้โอกาสผมเพราะว่าในเขตชุมชนผมมันเป็นเขตที่มีเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับด้วยความที่โรงเรียนโมเชวิทยาครับมันเป็นเขตพื้นที่ติดกับชายแดนกัมพูชา ซึ่งมันเป็นจุดเสี่ยงต่อการลำเลียงยาเสพติดแล้วก็มียาเสพติดจำนวนมากครับมัธยมมามันมีชมรมนี้ครับชมรม To be number one ที่ทำให้เยาวชนแบบห่างไกลยาเสพติด ผมก็เลยได้เข้ามาในชมรมนี้ก็เลยได้ทำกิจกรรม ผมได้ประกวด To be number one Idol ได้เป็นตัวแทนได้เป็นวิทยากร แล้วก็ได้เป็นตัวแทนนำเสนอด้วยครับ
ก็รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้เป็นตัวแทนของจังหวัดค่ะ เพราะว่าหนูอยากเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่นี่ไปพัฒนาชุมชนของตัวเองที่บ้านค่ะ แล้วก็พัฒนาโรงเรียนที่นู่นด้วยค่ะ หนูชอบคลาส acting ค่ะ เพราะว่าแบบเป็นคนที่ชอบด้านการแสดงด้วยค่ะ แล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองกล้าแสดงออกอะไรด้วยก็เลยชอบคลาสนี้เป็นพิเศษค่ะ
หนูรู้สึกดีใจมากที่ได้มาค่ายนี้ แล้วก็หลังจากที่หนูได้เข้าร่วมค่ายไปแล้ว 6 วันก็คือทำให้หนูได้รู้เลยว่าหนูได้ความรู้มากมายหลาย ๆ อย่าง และได้ประสบการณ์มากมาย แล้วก็ทำให้หนูรู้สึกดีใจมาก ๆ และได้เพื่อน ๆ ที่แบบว่าไม่เคยเจอกันมาก่อน แล้วก็ได้มาเจอกันทั้งๆที่เราไม่รู้จักกันทำให้เรารู้จักกันมากขึ้น แล้วก็ทำความเข้าใจกัน อะไรที่เขาไม่เข้าใจเขาก็จะถามหนู แล้วก็หนูก็จะได้ตอบเขา แล้วก็ทำให้เราเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นค่ะหนูชอบกิจกรรมของพิธีกรนะคะ พอดีหนูเป็นคนชอบพูดอยู่แล้วทำให้หนูชอบพิธีกรก็คือฝึกการพูดให้เราให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะกลับมานะคะ เพราะว่าหนูก็อยากจะลองเรียนอย่างอื่นดูบ้าง
รู้สึกดีใจครับ เพราะว่าเราเหมือนเราได้รับโอกาสมากกว่าคนอื่น ดีใจที่ทุกคนเห็นถึงความสามารถของผม แล้วก็ไว้ใจให้ผมมาเอาความรู้ในค่ายนี้ครับไปปรับใช้ในชมรมครับ ผมคลุกคลีอยู่กับชมรมมาหลายปีแล้วครับ ก็ได้ยินรุ่นพี่นะครับที่มาเข้าค่ายแล้วก็เล่าประสบการณ์ที่อยู่ในค่ายนะครับ ว่ามีความรู้มีอะไรใหม่ ๆ ให้เราลองทำครับ ผมก็เลยรู้สึกอยากที่จะมาลองทำมาลองดูครับว่าจะเป็นแบบเหมือนที่พวกพี่พูดไหมจะสนุกจริงไหมแต่พอมาก็เหมือนที่พวกพี่พูดทุกอย่างเลยครับ ก็สนุกแล้วก็ได้ความรู้เต็มเปี่ยมเลยครับ
รู้สึกประทับใจมากๆค่ะ แบบมันดีใจจนเกินคาดเลย <laughs> กิจกรรมมีหลาย ๆ อย่างมากค่ะ เราได้เจอกับคนหมู่มาก เราได้ท้าทายตัวเองในการทำกิจกรรมที่เราไม่เคยทำมาก่อนค่ะ แล้วเราก็ได้ทำเราไม่เคยเต้นใช่ไหมคะ เราเต้นไม่เป็น หนูไม่ได้ไปอยู่ในโครงการแบบว่าไปเต้นหรือ cover dance ค่ะ ได้มาอยู่ค่ายเป็นเวลา 6 คืน 5 วัน เราได้เข้าค่าย เรามีกิจกรรมการเต้นคือลีลาศเป็นกิจกรรมคลาสเรียนที่หนูเรียนแล้วมีความสุขค่ะ ได้เต้นกับเพื่อนเป็นคู่
บ้านหนูอยู่ไกลก็คือปัตตานีกับปทุมก็คือไกลมากๆ แล้วก็คุณครูก็อยากให้มาแล้วก็มาคนเดียวด้วย ก็คือตอนแรกก็ตัดสินใจว่าจะไปหรือไม่ไปดีเนื่องจากเป็นโอกาสที่เขาให้มาแล้ว เราก็ต้องคว้าเอาไว้เพราะโอกาสไม่ได้มาง่ายๆ หนูก็เลยรับเอาไว้แล้วก็หนูก็เป็นคนท้าทายอยู่แล้ว คืออยากจะลองสิ่งใหม่ๆ แล้วก็ปรับตัวเองให้พัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นนะคะ
จริงๆ เมื่อก่อนหนูเป็นเด็กที่มีปัญหาค่ะ เป็นคนที่ไม่ค่อยเข้าสังคม เพราะว่าคุณพ่อหนูเสียตอนที่หนูอายุ 13 ปี แล้วก็คุณแม่ก็มีโรคประจำตัวค่ะ ป่วยเป็นโรค SLE เพราะว่าเราเจอปัญหาชีวิตตรงนี้มันทำให้ชีวิตของเราในตอนนั้นมันไม่มีความสุขเลยค่ะ จนว่าเราได้เข้ามาทำกิจกรรมกับ To be number one ก็ทำให้เปลี่ยนชีวิตเราไปเลยค่ะ ที่หนูตัดสินใจมาแคมป์ในครั้งนี้เพราะว่าหนูอยากจะมาทำกิจกรรมต่างๆ กับเพื่อนๆ ให้แบบว่าตัวเองได้ก้าวผ่านสิ่งเหล่านั้นไปได้อีกขั้นหนึ่งอะค่ะ
ผมเป็นจากเด็กห้องท้ายๆครับไม่ได้อยู่ทับหนึ่งแต่อยู่แบบทับท้ายๆเลย ผมไม่เคยได้รับโอกาสในการทำกิจกรรมต่างๆ พอได้มาทำกิจกรรม To be number one เนี่ยครับก็ได้รับโอกาสมากขึ้น ผมเริ่มต้นจาก To be number one Teen Exercise นะครับในปีนั้นก็ได้รับถ้วยรางวัลพระราชทานด้วย แล้วก็ได้คลุกคลีการทำงานในชมรม แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ความรู้ในการทำงานในชมรมมาเรื่อยๆครับได้รับโอกาสให้เป็นวิทยากรนะครับในการจัดตั้งชมรม แล้วก็การขยายเครือข่ายชมรมในภายในจังหวัด เป็นวิทยากรสอนเต้น แล้วก็เป็นผู้ดำเนินรายการวิทยุประจำจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
มีคุณครูค่ะที่เสนอให้หนูมาบอกว่าจะมีค่าย To be number one ให้เรามาเข้าค่าย หนูก็เลยถามเขาว่าค่ายอะไรคะครู เขาบอกว่าเป็นค่ายของ To be number one ไปก็จะนานหน่อยเป็น 6 วัน 5 คืน ตอนนั้นหนูก็รู้สึกตกใจ เพราะว่าไม่เคยไปเข้าค่ายที่ไหนนอกจากเข้าค่ายลูกเสือค่ะ นี่เป็น 6 วัน 5 คืนที่หนูได้มาเข้าค่าย หนูก็เลยกลับไปคิดตอนนั้นมีความคิดหนักค่ะว่าเราจะมาอยู่ที่นี่เราจะมาอยู่กับใคร เพราะว่าเราต้องมาคนเดียว แต่หนูถามว่าครูได้ไปถามคนอื่นก่อนหรือเปล่าเขาบอกว่าให้มาถามเราเขาอยากให้เราไปเพื่อไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วมาบอกเพื่อนๆในชมรมหรือคนในโรงเรียนค่ะที่ได้ทำกิจกรรมอยู่ หนูก็เลยตอบตกลงไปค่ะ
เพื่อนๆน่ารักมากเลยครับ มันจะมีช่วงหนึ่งที่ค่ายจัดการประกวดอะครับ เขาจะให้เพื่อนๆส่งเสียงโหวตใช่ครับ แล้วทีนี้ผมก็ได้รับเสียงโหวตจนได้เป็น มิสเตอร์ค่ายอะครับ ผมรู้สึกถึงมิตรภาพดีๆที่เพื่อนๆมีให้ผม แล้วก็ได้ฝึกทักษะฝึกวิชาภาษาต่างประเทศอะไรด้วยครับ
ในโรงเรียนอ่ะมันเยอะมาก แล้วก็เราดีใจที่เราอ่ะเป็นคนหนึ่งคนหนึ่งในโรงเรียนที่เราได้มาเป็นโอกาสของเราแล้ว หนูภูมิใจที่สุดที่หนูได้มาแล้วอีกอย่างก็คือหนูได้กล่าวความรู้สึกกับทูลกระหม่อม แล้วก็โอกาสนี้ก็คือได้มายากมากๆ ความพยายามของหนูก็คือหนูจะพยายามต่อไป จนมันสำเร็จขึ้นมาค่ะ ก็เลยเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งที่หนูภาคภูมิใจที่สุดเลยค่ะ
การครั้งแรกคือเราได้มาเข้าค่าย 6 วัน 5 คืน แล้วก็รู้สึกภูมิใจกับตัวเองว่า สิ่งที่เราบอกว่ายากแต่วันนี้เราสามารถทำได้แล้ว วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราจะได้กลับบ้านค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มีส่วนร่วมในการทำโครงการนี้ผู้ใหญ่หรือคุณครูแล้วก็เพื่อนๆและที่ขาดไปไม่ได้เลยคือขอบคุณทูลกระหม่อมค่ะที่สร้างโครงการนี้ขึ้นมาเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของการจัดทำโครงการนี้เพื่อให้เราเด็กและเยาวชนทุกคนได้มีความสุขได้เป็นตัวของตัวเองได้ทำสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนได้แสดงผลงานได้เปิดโอกาสให้ทุกคนมีส่วนร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ค่ะหนูอยากบอกว่าโครงการ To Be Number One ทำให้หนูรู้จักการรักตัวเองมากขึ้นค่ะมีความกล้าแสดงออกและก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองเรารู้จักควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ค่ะเราระงับอารมณ์ในการที่ไม่ตัดสินใครโดยที่เราไม่รู้จักเขามาก่อนค่ะ
อยากให้โครงการนี้จัดต่อไปเรื่อยๆเพื่อให้รุ่นน้องของเราได้มาลองเรียนลองเข้าค่ายที่นี่แล้วก็ได้ปรับใช้ทำให้น้องๆรู้สึกภูมิใจแล้วก็ได้รับประสบการณ์จากที่นี่มากๆมากยิ่งขึ้นแล้วก็ให้ค่ายนี้จัดตลอดไปนะคะอยากจะไปบอกรุ่นน้องหรือว่าน้องของเราเองก็คือแบบว่าให้มาค่ายนี้เพื่อแบบได้ประสบการณ์หลายๆอย่างจริงๆคือแบบว่าต้องมาประสบด้วยตนเองถึงจะได้รู้นะคะ
ก่อนอื่นขอขอบคุณโครงการ To Be Number One นะคะที่เปลี่ยนชีวิตของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มีปัญหาเป็นเด็กที่ไม่กล้าเข้าสังคมไม่กล้าคุยกับใครเลยได้กลายมาเป็นหนูทุกวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณแม่ได้ฟังอยู่หรือว่าพ่อได้ฟังอยู่ก็คืออยากจะบอกว่า เด็กผู้หญิงคนนี้เติบโตมาอย่างดีแล้วก็กลายเป็นคนที่เข้มแข็งเป็นคนที่มั่นคงเพราะว่าโครงการ To Be Number One ค่ะ
สุดท้ายนี้ผมอยากขอบคุณทูลกระหม่อมครับขอบคุณที่สร้างโครงการ To Be Number One ขึ้นมาขอบคุณที่จัดค่ายนี้ขึ้นมาครับมันทำให้หลายๆคนได้รับโอกาสครับ
ต้องขอขอบคุณทูลกระหม่อมนะครับที่ไม่เคยทอดทิ้งเยาวชนนะครับแล้วก็คอยเป็นกำลังใจนะครับรวมถึงเป็นกำลังใจให้กับตัวผมแล้วก็สมาชิก TO BE NUMBER ONE ทุกคนด้วยในวันที่ทุกคนท้อในวันที่ทุกคนเหนื่อยไม่ว่าจากการทำงานหรือว่าจากการใช้ชีวิตก็ยังมีพระองค์เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นแรงผลักดันอยู่เสมอแล้วก็ต้องขอขอบคุณโครงการ TO BE NUMBER ONE นะครับที่ทำให้ผมได้มีวันนี้ถ้าไม่มีโครงการนี้ผมก็คงเป็นเด็กห้องท้ายๆถูกคนอื่นดูถูกไปเรื่อยๆครับแต่พอเข้ามาในโครงการนี้ทำให้ผมรู้สึกว่าตัวผมมีคุณค่าและตัวผมมีความภาคภูมิใจผมกล้าที่จะทำหลายๆอย่างที่ผมไม่กล้าทำในอดีตครับ